นี้ก็คือผมจะมาลองขับ125บังลมลูก6สัก7 4วาล์วนะครับผมโอ้เพื่อนๆดูประกินดิ โคตรใหญ่
กินแผ่นเดียว
แผ่นเดียวครับไม่เยอะเท่าไหร่นะ เฮ้ยติดอะไรครับโอ้โห
ของแท้ครับ
ของแท้ครับของเท่เท่วะ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม OHMZING นะครับผมวันนี้ก็คือผมจะมาลองขับ125บังลมลูก66สัก7 4วาล์วนะครับผมเป็นของคุณคนนี้นะครับ เนี่ย
ห้าบอกมั่ว
ฮะ
59ตัว
เอาบ่
ใช่
โอ้ผมไม่ได้อยู่ตอนทำเครื่อง 59 59สัก7บวก7นะครับผมก็เป็นเรือน
ได้59บวก
CRF เท่าไหร่วะ350หรอ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ CRF 300หรือเปล่า
250มั้งอัน 38บินนะใบ
ไม่รู้นะ 38 มิลนะครับผมโอ้เพื่อนๆดูประกินดิ โคตรใหญ่
กินแผ่นเดียว
แผ่นเดียวครับไม่เยอะเท่าไหร่นะก็เป็นท่อเจดนะครับ
ใช่ครับผม
คอยรถถังนะดูดิ
อ่ะสปอนโปรโมทให้เขาหน่อยสนใจก็ทักมาได้ผม JAD นะครับผม
ใช่ครับ TS7
ฮะ
นะ
ไม่ใช่แล้ว
นี่ครับ ยอดๆฮะ ก็เป็นเบาะบอยบุรีรัมย์นะครับผม ก็คันนี้ก็โหลดหน้า 2.5 นิ้วนะครับแล้วก็โช้คหลัง310นะ ทรงก็พอดีเลยนะครับนี่ประมาณนี้ ก็เผื่อใครอยากได้ทรงเนาะวันนี้เราจะมาขี่เล่นชิวๆนะพอดี อยากลองไงแบบเซียนไง125บังลมอะไรเงี้ยโอเคครับตอนนี้เราก็จะมาสตาร์ทกันนะครับซึ่งรถก็ไม่มีสตาร์ทมือนะนี่เป็นสวิตช์ไฟนะ <laughs> สตาร์ทเท้าก็ไม่มีนะมีแต่สตาร์ทมือนะคันนี้นะ
พลังแห่งหนู
นี่นะสตาร์ทมือ อันนี้ท่านแรงเยอะกว่าผม ท่านจัดแล้วเอาเลย3 2 1ตรึ โอ้โห ยากนะเพื่อนๆนะ59 สัก7บวก7
เกียร์ไหน
4เปล่า
เกียร์สามวะ
เจอ3ท่าน เอาเลย เฮ้ยติดอะไรครับโอ้โห
ของแท้ครับ
ของแท้ครับของเท่เท่วะ นี่โอ้โหเราหมุนติ้วๆเลย ครับ เดินหอบเรื่อยๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปลองขี่กัน ดูแน่นแน่นจัดแน่นจัด โอ้โห ว้าวว้าวว้าวอะไรครับเนี่ย ให้มันลองอย่างนี้วะ โอ้โหบิดไม่ได้เลยรออย่างเดียว มันลอยอย่างเดียวเลยว่ะ มันลอยอย่างเดียวเลยว่ะท่าน เฮ้ยเอาเลยเอาเลย ท่าน โซ่ยานจัดเลย ดูดิ มันเหมือนมันดึงตัวเราออกจากรถเลยนะเพื่อนๆถ้าไม่จับแฮนด์ไว้เนี่ยโอ้โห ไม่ได้หรอกมันดึงแบบดึงไปอย่างนี้เลยนะแรง นี่นะ แรงจัดเลยว่ะ66ถ้าเกียรนะครับ เฮ้ย59ถ้าเกียรเฮ้ยไม่59บอกเกียรถ้าเกียร นั่นแหละ คือผมก็ยังไม่ค่อยเข้ามือนะไม่ค่อยอยากขับแรงนะครับอันนี้ก็เปิดก็เร่งเติมดู เอาไม่อยู่อ่ะแรงจัดเลยดึงนะเพื่อนไม่กล้าออกหรอก ว่าไงครับท่าน คันไหน คันนี้ออกไม่กล้าหรอกท่านมันดึงแรงจัดเลย แรงจัดเนี่ยผมเอาไม่อยู่ โอ้มันลอยแรงเดี๋ยววะ หน้าเวอร์อะผมหน้าเวอร์อะเพื่อน พอแล้วพอแล้ว แรงจัด ไปครับ ไปนะ
รออย่างเดียวเลยอ่ะ
รออย่างเดียวเลยใส่เกียร์ไม่ได้เลยบิดไม่ได้เลยเฮ้ยเอาเลย ไปเว้ย โอ้ นะครับเราก็ต้องดึงถอยกลับหลังก่อนนะครับผมแล้วเราก็ค่อย วิ่งนะครับผมไป พุดไปเอ้ย เอ้ย เกียร์ไปต่อ โอ้ ดึงตัวกลับว่ะ อะไรต่อติดใจเลยอยากได้105กลับ เออ เบรก ไป110ตรงซิง โอ้ใจเต้นตุ๊บๆนะเพื่อนๆไม่เคยขับรถแรงขนาดนี้นะ มาแล้วครับโอ้โห110ตรงซิง ก็เป็นรถผมเองนั่นแหละนะรู้นะผมพูดอะไร หนาวอ่ะ วันนี้ก็หนา เพราะว่าเดี๋ยวกินเพิ่มน้ำมันมานะครับเพราะว่าตอนนี้ปั๊มติ๊กรู้สึกว่าจะล้านะ
You know I had to get on this.
สถานีแดนลดเชง
I see you from across the party. Throw that thing, bring it back, you're my boomerang. Boomerang. Boomerang.